คุณกิตพลค่ะเดี๋ยววันนี้ขอสัมภาษณ์เล็กๆนะคะ
สวัสดีครับคุณหมอ ครับได้ครับ
ค่ะเมื่อวานคุณกิตพลมาทำเลสิกเนาะ
ครับ
ค่ะเรียบร้อยไปแล้ววันนี้เราตรวจกันวันแรก
ครับ
เมื่อวานนี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนก่อนที่จะมาทำเนี่ยเรามีความกังวลอะไรบ้างคะที่แบบโอ้ไม่อยากทำหรือว่าจะทำดีไหมหรือไม่ทำดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็เป็นกังวลนะฟังจากเพื่อนเพื่อนบอกกลับไปแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็กลัวว่าทำแล้วกลัวสายตาจะไม่มีความชัดเหมือนเดิมกลัวตาเราจะเสียอันเนี้ยที่เป็นกังวลอย่างมาก
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็พอเมื่อวานได้มาทำละจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์จริง
ตั้งแต่เริ่มเข้าทำตั้งแต่หยอดยาชาก็รู้สึก สบายนะฮะพอเริ่มทำใช้เวลาทำ นิดเดียวเองข้างละ10 วินะอาการเจ็บก็ไม่มีนะฮะ
ไม่เจ็บเท่าไม่เจ็บเหมือนที่คิดใช่ไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเหมือนที่คิด <laughs> ไม่เจ็บ
<laughs> จริงๆแล้วก็คือแทบจะไม่เจ็บเลยอะใช่ไหมคะใช
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยฉี
่
ดยายังเจ็บกว่า
อ่าจริงค่ะจริงอันนี้จริง
<laughs> ฉีดยา
แล้วเมื่อเช้าเนี้ยหลังทำไปเนาะ
ครับ
ตื่นมาเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเจอโลกใหม่
เอย
โลกใบใหม่
ค่ะยังไงบ้างคะ
ครับเราจากเป็นคนที่เคยใส่แว่นมา 40 ปี พอไม่มีแว่นตาอยู่ทำให้ ปลอดโปร่ง
อ
เหมือนืได้ดวงตาดวงใหม่ที่
ม
เอ๊ะรู้งี้ควรทำนานแล้ว
อ่าใช่คำเนี้ยโอ้โหคนไข้พูดเกือบทุกคนเลยนะคะเหมือนเกิดใหม่รู้งี้ทำนานแล้ว
<laughs> ควรทำมานานแล้วควรทำเมื่อ ควร นานแล้ว ทำตั้งแต่ตอนเลสิกมาใหม่ๆตอนแรกเลสิกมาใหม่ๆก็กลัวกลัวว่า
<laughs> อ่า
กลัวจะไม่ดี
ค่ะแล้วได้ข่าวว่าวันนี้ขับรถมาเลยเหรอคะ
ใช่ขับเองเลยฮะ
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะขับใส่แว่นกับวันนี้ที่ไม่ได้ใส่แว่น
ขับเอง อืม ชัดเจนข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมุมมองของการขับกว้างขึ้น 30%
อืม
จากเดิม มองตัวรถแคบพอถอดแว่นหลังเลสิก ภาพมุมกว้างขึ้นปลอดภัยขึ้น
อืมค่ะ
สบายตา
ค่ะดีใจมากๆเลยที่ได้ยินคนไข้พูดแบบนี้นะคะ
โอ้ดีจ้ะ
<laughs> คือคนไข้โอ้โหขอบคุณหมอแล้วขอบคุณหมออีกวันนี้เลยต้องขอสัมภาษณ์นิดนึง
ขอบคุณหมอเหมือนได้ดวงตาดวงใหม่
ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันนะคะคราวหน้านัดหน้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณคุณหมอครับ